ประเทศไทย ดินแดนที่เรารัก ดินแดนที่เราเรียกว่าบ้าน แต่ในบ้านนี้อาจจะเป็นอย่างไรในวันข้างหน้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีที่โลกทั้งใบยังคงหมุนเวียน เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทางเศรษฐกิจ เทคโนโลยี การเมือง สังคม สิ่งแวดล้อม ทุกอย่างเหมือนจะไม่หยุดพัก ไม่ต่างอะไรกับหัวใจของมนุษย์ ที่บางวันก็มั่นคง บางวันก็สั่นไหว คนจำนวนมากตั้งคำถามว่า ประเทศไทยกำลังจะไปทางไหน จะรุ่งโรจน์หรือถอยหลัง จะได้ผู้นำที่มีธรรมะ หรือยังต้องรอ เศรษฐกิจจะดีขึ้นไหม สังคมจะสงบลงหรือไม่ แต่คำถามที่ลึกที่สุดไม่ใช่เพียงดวงของประเทศจะเป็นอย่างไร แต่คือดวงของใจคนไทย ยังมีแสงสว่างอยู่หรือเปล่า พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า โลกนี้ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่มีสิ่งใดที่ควบคุมได้ สิ่งที่เราต้องเข้าใจ จึงไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ภายนอก แต่คือธรรมะที่อยู่เบื้องหลังความหวั่นไหวทั้งมวล สิ่งที่เรากำลังจะพูดถึง ไม่ใช่แค่เรื่องของดวงดาวที่เคลื่อน แต่คือแนวโน้มของบ้านเมือง จังหวะของโชคชะตาที่สัมพันธ์กับกุศลกรรมของผู้คน และความจริงแท้ของธรรมชาติที่เราต้องเข้าใจ เพื่ออยู่กับมันอย่างไม่ทุกข์ หากเราเข้าใจธรรมะ แม้ดวงเมืองจะร้อนแรง ใจเราก็เย็นได้ แม้เศรษฐกิจจะผันผวน เราก็มั่นคงได้ แม้โลกจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เราก็จะมีที่พึ่งภายใน วันนี้จะพาทุกคนเดินทางผ่านดวงดาวประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แต่ไม่ใช่เพื่อให้คุณพึ่งดวงดาว แต่เพื่อให้คุณพึ่งธรรมะ สุดท้ายไม่ว่าดวงดาวจะเคลื่อนไปทางไหน ถ้าใจเรามีสติ มีเมตตา มีปัญญา ประเทศนี้จะไม่หวั่นไหว พร้อมแล้วหรือยังที่จะฟังเสียงของแผ่นดินนี้ ด้วยใจที่เปิดกว้าง ธรรมะเป็นที่พึ่ง เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เมื่อเรามองเห็นดวงประเทศไทยในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึงปี สองพันห้า ร้อยเจ็ดสิบ เราจะเห็นพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างเด่นชัด ไม่ใช่เพียงจากดวงดาวบนท้องฟ้า แต่คือความเคลื่อนไหวในจิตใจของผู้คน ความคิดใหม่ๆกำลังก่อตัว ความอดทนที่สะสมมานาน กำลังหาทางปลดปล่อย บ้านเมืองของเรากำลังอยู่ในวาระแห่งการทดสอบความมั่นคงภายใน ดาวบางดวงเคลื่อนเข้าเรือนที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจของครัวเรือน ความเท่าเทียมทางสังคม และพลังงานของประชาชนที่รวมกันด้วยจิตสาธารณะ สิ่งเหล่านี้ทำให้หลายคนรู้สึกว่าบ้านเมืองกำลังจะเกิดอะไรบางอย่าง บางคนหวังว่าจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่ดี บางคนกลัวว่าอาจมีความสั่นสะเทือน แต่ในโลกของธรรมะ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า สิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราในขณะนี้ จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หากแต่เป็นผลของเหตุที่เราทำร่วมกันมา ประเทศไทยในปีนี้จะมีทั้งจังหวะของการฟื้นตัวและการทดสอบ เศรษฐกิจเริ่มเห็นผลทางบวกแต่ยังไม่แน่นอน การเมืองเริ่มมีเสียงใหม่ แต่ยังต้องใช้ขันติ สังคมเริ่มกล้าพูดความจริง แต่ยังเจ็บปวดกับความไม่เสมอภาค ดังนั้นความหวังและความท้อแท้จึงเดินอยู่คู่กัน เหมือนดวงอาทิตย์และเงาที่ไม่มีวันแยกออกจากกัน หลักธรรมที่ควรตั้งมั่นในปีนี้คือ อัปปมาทธรรม ซึ่งแปลว่าความไม่ประมาท พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า อัปปมาโท อมตัง ประทัง ความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตาย ถ้าเรามีสติ ไม่หวั่นไหวไปกับข่าวลือ ความกลัว หรืออารมณ์ของฝูงชน เราจะเห็นโอกาสซ่อนอยู่ในทุกวิกฤต บ้านเมืองเราอาจมีปัญหา แต่ถ้าประชาชนไม่ประมาท ไม่หลงเชื่ออะไรง่าย ไม่ไหลตามกระแส ไม่เผลอพูดร้าย ไม่เลือกทางที่เบียดเบียนกัน ประเทศไทยจะไม่หลงทิศ ในปีนี้ดวงดาวแห่งพลังประชาชน และความเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง กำลังค่อยๆขยับ แต่จังหวะเหล่านี้ไม่ควรเร่ง เพราะดาวบ่งว่าหากใจร้อนเกินไป อาจนำไปสู่ความเสียหายระยะยาว พระพุทธเจ้าให้หลักธรรมว่า ขันติ คือเครื่องประดับของนักต่อสู้ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงนั้น ไม่ใช่เกิดจากการกดดันอย่างรุนแรง แต่คือการสร้างความเข้าใจร่วมกันอย่างมีสติ อย่างมีเมตตาและปัญญา ประเทศไทยในช่วงนี้ยังต้องการการเยียวยามากกว่าการกล่าวโทษ เยียวยาความเหลื่อมล้ำ เยียวยาหนี้สินที่สั่งสม เยียวยาความขัดแย้งในครอบครัว เยียวยาใจคนที่เหนื่อยล้าจากการต่อสู้มาอย่างยาวนาน พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เราหลีกเลี่ยงความจริง แต่สอนให้เราอยู่กับความจริงด้วยใจที่ตั้งมั่น ดอกบัวที่เกิดจากโคลนตมแต่ไม่ถูกโคลนกลบ แม้เมืองจะยังวุ่นวาย ใจเราสงบได้ แม้บ้านเมืองจะยังไม่เปลี่ยน แต่เราสามารถเริ่มต้นเปลี่ยนที่ตัวเรา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะถึงนี้ คือปีแห่งการตั้งสติ การเลือกทางด้วยปัญญา การไม่หลงกับกระแสโลก และการฝึกใจให้มั่นคง ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงภายนอก ดวงของประเทศอาจจะผันผวน แต่ดวงของใจเราอยู่ในมือของเราเสมอ เมื่อใจคนไทยเป็นธรรม ดวงของประเทศก็จะเป็นธรรมเช่นกัน ด้านเศรษฐกิจ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เศรษฐกิจไทยยังเผชิญกับความท้าทายหลายด้าน ตั้งแต่ผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจโลกที่ยังไม่แน่นอน ราคาสินค้าเกษตร การส่งออก และภาคบริการยังคงได้รับแรงกดดัน อย่างไรก็ตามยังมีโอกาสเจริญเติบโตจากเทคโนโลยีใหม่ๆ การส่งเสริมเศรษฐกิจ ดิจิทัล และการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่เริ่มมีบทบาทมากขึ้นในสังคม การเมืองในปีนี้เป็นหัวใจสำคัญที่ต้องจับตามอง พลังของประชาชนที่ตื่นตัวมีมากขึ้น การเรียกร้องความยุติธรรม ความโปร่งใส และการมีส่วนร่วมในสังคมเป็นเรื่องที่โดดเด่น แต่ในขณะเดียวกันความแตกแยกและความขัดแย้งทางความคิดก็จะสูงขึ้นตามมา สิ่งแวดล้อม ภัยธรรมชาติในปีนี้ แสดงสัญลักษณ์เตือนภัยพิบัติต่างๆมากขึ้น ทั้งน้ำท่วม ภัยแล้ง และการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ ซึ่งเป็นผลจากการใช้ทรัพยากรอย่างไม่สมดุลของมนุษย์ และพฤติกรรมที่ไม่ใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม โอกาสแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ก็มีโอกาสใหม่ๆ โดยเฉพาะในด้านการสร้างความเข้มแข็งของชุมชน การพัฒนาทักษะใหม่ๆ เช่น ดิจิทัล การเชื่อมโยงระหว่างกันในระดับท้องถิ่นและระดับประเทศ เมื่อเราผ่านเรื่องราวของดวงประเทศไทยแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ จิตใจของเราจะต้องตั้งมั่นในธรรมะ เป็นที่พึ่ง เพื่อไม่ให้ความไม่แน่นอน และความเปลี่ยนแปลงนอกตัวมาพรากความสงบในใจไป ขอให้เราได้ร่วมกันเจริญสติในทุกลมหายใจ ร่วมกันเจริญเมตตากรุณา และร่วมกันตั้งปณิธาน ส่งพลังใจที่ดีให้กับแผ่นดินไทย ขอให้แผ่นดินไทยเจริญรุ่งเรืองด้วยสติปัญญาและความเมตตา ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข และทุกความเปลี่ยนแปลงเป็นไปเพื่อความดีงามอย่างยั่งยืน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เราได้นำภาพรวมของดวงประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มาฝากทุกท่านกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ